สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวพี่จะไปตีแพ็ครายวันนะ โอเคเข้าไปที่ตัวแพ็ครายวันกันเลยดีกว่ามีแพ็คตัวใต้น้ำแพ็คเงินเขียวมาราธอน แพ็คตัวกินเนื้อ แล้วก็แพ็คเจ้าโกดนะ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยแพ็คนี้ก่อนเลยแพ็คตัวกินเนื้อนะครับ ได้ตัวกินเนื้อ โอเค มาดูสิ3รอบ โอ้โหแต่ตัวกินเนื้อเจอกับครึ่งบกครึ่งน้ำเลย เอา ตัวแรกเราใช้บริการ เจ้ากิกาโนโตซอรัสเจน2ก่อนเลย แล้วก็พี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ แล้วก็ นี่โอเคมา รอบแรก เราแพ้ทางเขาอยู่นะเราต้อง ป้องกันไว้ก่อน ของเขา2แต้ม2นี้ ตีมา1เยี่ยมมาก อย่างนี้พอรู้แต้ม เราขอป้องกันต่อเนื่องไป ขอป้องกัน1 2นี้ ตีมา2นะครับเยี่ยม โอเค งั้นเราก็ขอชาร์จหมด เขา3แล้วก็ตีมา3นะครับ ดีเลย โอเคครับพี่ใหญ่อินโดแรปเตอร์ลงสนามมา ก็ต้องจัดเลย ก็น่าจะต้องใช้4แต้มนะ แล้วก็ต้องป้องกันไว้ ต้องป้องกันไว้3เลยอะไป4แต้ม ไปนอนก่อน ตัวที่2มี4แล้ว ตีมา4นะครับ โอเค เราจัดเลยเนาะ3แต้มน่าจะพออยู่ โอเคชาร์จ1ไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้าย มันน่าจะตีเรา3โอเคครับตีเรา3เหลือ1ดิเมโทคานัสมี5แต้มไหวไหม ใส่เลยไป5แต้ม เข้า4ฟับ เรียบร้อยนะครับชนะได้เหมือนกันโอเคชนะไปรอบแรกนะครับของการตีแพ็คตัวกินเนื้อเนาะ โอเค รับ DNA ม่วง75ครับ ไปต่อกันรอบที่2อ่ะ กินพืชเลยเหรอ งี้ก็ง่ายดิ นี่เลย แล้วก็ แอโคแล้วกัน ก็นี่ โอเคมา รอบนี้น่าจะชิวๆเลยแหละ โอเค เราชนะทางชาร์จได้เลยนะเนี่ย สบายๆ ของเขามี2รอบนี้ชิวจัด ไม่ทำอะไร เราขอชาร์จต่อเนื่องไปเลยนะ ตอนนี้เขามี4นะครับ4แล้ว ไม่ตีด้วย งั้นเราก็ขอชาร์จ4โจมตี2ไป เข้า1โอเคต่อหน่อย อ่ะตอนนี้เขามี6แล้ว มาเลยครับ6แต้ม อุ้ยตีมา5นะครับ โอเค แอคโคเราลงสนามมา เขาเหลือ1นะต้องตีเผื่อไว้หน่อย ก็ใส่ เผื่อ ป้องกัน แล้วก็ ชาร์จไป โอเคครับเข้า2แต้มเยี่ยมไม่เอาไปชาร์จดีมาก ตัวที่2ของเขา มี4ตีมา อุ้ยไม่ตี โอเคงั้นเราก็ ชาร์จโจมตีไป ไม่เข้าไม่เป็นไรณตอนนี้เขามี6แล้ว ใส่มา6เลยได้ไหม ใส่มา6เลยนะครับ เราก็นอนสไปโนทาซูคัสลงสนามมา ก็จัดสำหรับเจ้าตัวนี้แต้มพอดิบพอดีไป ป้องกัน ชาร์จไป3แต้ม ไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายละ มี4อุ้ยไม่ตีเลย โอเคเราจัด7แต้มเลยครับถ้าไม่ตายสไปโนทาสุคัต คำรามแล้วก็วิ่งไปกัดฟับเรียบร้อยชนะไปนะครับในรอบที่2ของการตีแพ็คตัวกินเนื้อ รับ DNA ม่วง75รอบที่3รอบสุดท้ายละ รอบนี้เจอกับนกนะ เราก็ใช้ โคมา แล้วก็ พี่ใหญ่ แล้วก็ บาลีออนิกไหม โอเค มารอบ3รอบสุดท้ายละ เราต้อง ป้องกันไว้ก่อนเนาะ โอเคเขามี2 2แล้ว ตีมาแค่1งั้นเราก็ต้องป้องกัน2ต่อ เราป้องกัน1นะครับยังคงมี2แต้มอยู่2นี้ ตีมา2เราก็ ชาร์จหมด3แต้มของเขา โหใส่มา2อีก เหลือ1นะ พี่ใหญ่ เขาเหลือ1นะครับทดไว้ในใจห้ามลืม เราก็ใส่เลย แล้วก็ป้องกันไว้สักหน่อยต้องเผื่อด้วยชาร์จไป เห็นไหมเขาเอาไปชาร์จดีนะเราป้องกันเผื่อไว้แล้ว ตัวที่2ของเขา มี5แต้ม แล้ว โอ้โหตีมาแค่1เหรอ เฮ้ยมีตั้ง5ตีมาแค่1เอง บาลีออนิกละ ลงมา แล้วก็ขอชาร์จหมดเลย ป้องกัน2เอาไปชาร์จ2กลายเป็น6แต้มนะครับ6นี้ก็ตีมา6เยี่ยม นอนไปบาลีออนิก พี่ใหญ่กลับลงมาอีก1ครั้ง ครั้งนี้ก็ใส่ได้เลย ป้องกันไว้สักหน่อย ชาร์จไป2แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ตัวสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ มี4 4แล้ว ตีมา4เข้าเรา1สบายละ โอเคเราก็จัดท่าไม้ตายของพี่ใหญ่เลยครับ จัด7แต้มไป รายการป้องกัน ไปกระโดด ฟับ ปรับเรียบร้อยครับ โอเคชนะไปทั้ง3รอบนะครับของการตีแพ็คตัวกินเนื้อ เปิดซองจะได้ตัวระดับ โอ้โห ขอบแดงมาเลย โหเจ้าไพโลแรปเตอร์เฮ้ย ดวงเปิดซองแต้ม JW 130ดวงเปิดซองพี่ไม่ดีมากๆเลยนะอ่ะ โอเคภารกิจรายวันรัวๆ แต้ม season pass โอเค เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการตีแพ็คตัวกินเนื้อนะดวงเปิดซองของพี่ก็ยังไม่ดีเหมือนเดิมนะครับโอเคก็ขอกำลังใจจากน้องๆกันด้วยเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ